เฮ้ยดึกแล้วเที่ยวได้เมียไม่รู้ สักจอก ชื่นใจซะเหลือเกิน โอ้ยสงสัยจะดื่มมากไปหน่อย
ที่นี่ปิดแล้ว
โอ้ยนี่มาเล่นกันเถอะนะ จุ๊บทิ้ง หอมจริงๆเลย
พี่สาวของข้า แต่ว่านางดุมากนะ
พี่สาวหรือเรียกนางลงมาด้วยสิมาเล่นด้วยกันสินะ
เฮ้ยแม่นาง แม่นางเจ้า เจ้าไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไร แต่ เขาน่ะไม่แน่
เขาคงไม่ตายหรอกกระมัง
<laughs> ไม่หรอกคุณชายท่านวางใจท่านไปเถอะ
หากข้าไปจะทำให้แม่นางลำบากเอานะสิ แจ้งทางการเถอะ
ถ้าทางการรู้จะยิ่งยากไปใหญ่ คุณชาย ท่านรีบไปเถอะ
อ๋อ เช่นนั้นข้าขอตัวก่อน ฮะ
ไปเถอะ
คุณชาย ท่านหาใครอยู่เหรอ
ฮะ เมื่อกี้ก็ยังอยู่นี่ หายไปไหนแล้ว เมื่อครู่นี้คือข้า
เมื่อครู่นางเป็นน้องสาวข้าเอง คุณชายไม่ต้องสนใจหรอกนะ
ฮะ อ๋อ
ที่แท้เจ้าคือ
ช่วยข้าด้วย
เงียบนะ
เจ้าหวังหวยชิงตัวดีดื่มเหล้าไม่เรียกข้าเลยนะ ทำไมมีคนนอนเมาเละอยู่ล่ะ เท่าแก่นี้ เจ้าอ้วนนั่นยังติดตังข้าอยู่2-3 ตำลึง ไม่ทราบว่า มันตายแล้วหรือยัง
กระดิ่งปราบมาร
มียอดฝีมือ
จับตาดูเขาไว้ครับ เจ้าเป็นตัวอะไรกันนะ อย่าคิดหนีอีก ระวัง วิ่งไปไหนนะ ถือว่าเจ้าวิ่งเร็วนะ มีความสามารถนี่ มาเป็นนักล่าปีศาจกับข้าเถอะไม่เจ็บก้นแล้วใช่ไหม ดูมันพักขอบใจสักคำก็ไม่มี